สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์นิเคนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ คลิปนี้เป็นทางเป็นแนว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 ทางเยอรมันครับ อาจจะยืดยืดหน่อยนะครับ <laughs> คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันครับ อ้าวซ้ำมายังไงรีวายมา โอเค เสียงที่ท่านได้ยินครับ อาจจะมีเสียงสู้ๆซ่าๆนะครับ เนื่องจากฝนตกอยู่ณขณะนี้ครับ ฝนตกหนักพอสมควรนะครับ ก็เยอรมันเด่นเดินมาสองวันติดเนาะ เมื่อวานนี้มาทั้งแปดทั้งห้านะครับ มาทั้งคู่ แต่เจาะยังไม่แม่นอยู่ครับ เจาะยังไม่แม่นไม่รู้เป็นอะไรครับ ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้แล้วกันครับ สำหรับสามรัฐเนี่ย รัสเซียมาสามวันติดมารูดยังเจาะไม่มาเลย เยอรมันมาสองวันติดก็ยังเจาะไม่มาเนี่ยสำหรับสำหรับสำหรับขารูดก่อนแล้วกันเนาะ เยอรมันเป็นเช่นไร เยอรมันวันนี้เด่นสุดสองครับ สองหนึ่งบวกแปดสามครับ สองห้าบวก แปดเจ็ดครับ สองเจ็ดบวกแปดเก้าครับผม ร้อยมัดเก้าครับร้อยมัดเก้า ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันขอให้เจาะเข้าสักทีนะ <laughs> เยอรมันผมจับที่บวกนะครับผมจับที่บวก ผมว่าสอง สองเก้าก็สวยแต่สองเก้าน่าจะอยู่บนครับก็เลยลักษณะคล้ายรากรากลักษณะคล้ายรากสองเก้านะครับ แต่มันจะสองจะมาหลักสิบสองจะมาหลักสิบแปดจะมาหลักสิบสองมาหลักสิบบนแปดมาหลักสิบล่างโดยประมาณโดยประมาณครับ ก็ ใครไม่สนใจคู่ผมจับก็วิ่งลูดไปแล้วกันเนาะวิ่งลูดสองแล้วกันผมว่าโอกาสสองจะมาเป็นไปได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นแนวทางเนาะ ผมไม่สามารถสู้เสียงฟ้าเสียงฝนได้แล้วผมจะยอผมจะพอแล้ว <laughs> โอเคครับเฮงๆเลยทุกท่านครับสวัสดีสวัสดีครับ